ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้นะคะ ชาวบ้านอำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมาก็วอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้รับผิดชอบซ่อมแซมถนนขอให้เห็นถนนเส้นนี้ใหม่ก่อนที่ตัวเองจะตายนะคะ เพราะว่ารอมายาวนานกว่า สิบ ปีแล้วยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยค่ะ ชาวบ้านบ้านสว่างพัฒนาหมู่ที่ สิบ ตำบลหนองบุญนาคนะคะ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมาได้ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนค่ะ หลังจากถนนสายอบจนครราชสีมา ซึ่งใช้สัญจรผ่านหลายหมู่บ้านเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นระยะทาง ยาวนะคะ ห้า กิโลเมตร แล้วก็เป็นแบบนี้มายาวนานกว่า อ่า เป็นเวลายาวนานแล้วนะคะ ต่อมาทางอบจค่ะได้มีการปรับเกรดถนนให้เรียบนะคะ แล้วก็มีการสัญจรนะคะ มีสัญญากับชาวบ้านเอาไว้ด้วยค่ะ ว่าจะมาทำถนนคอนกรีตให้ ซึ่งเวลาผ่านไปนานก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร ทำให้ถนนเส้นนี้ค่ะ ซึ่งมีหินลูกรังเป็นจำนวนมากค่ะ เวลารถมอเตอร์ไซค์สัญจรผ่านเนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุ มีรถล้มได้รับบาดเจ็บไปหลายรายถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตนะคะ ก็แจ้งไปยังสจเขตพื้นที่รับผิดชอบก็ยังไม่ได้รับคำตอบค่ะ ก็ต้องการสะท้อนถึงปัญหานี้ให้เร็วที่สุดนะคะโดยนายกวงรวดเร็วอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านสว่างพัฒนาหมู่ที่สิบเปิดเผยว่า เดิมทีนะคะ ถนนเส้นทางนี้ค่ะจะใช้ผ่านเส้นทางได้หลายหมู่บ้าน อีกทั้งยังเป็นเส้นทางขนสินค้าภาคการเกษตร ทำให้ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ ยิ่งเวลาฝนตกสภาพเนี่ยเละเทะไปหมด ไฟส่องสว่างก็ไม่มีนะคะ ก็ได้มีการประสานไปยังสจเขตพื้นที่ ให้มีการส่งรถเข้ามาปรับเกรดถนนให้เรียบเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการเข้ามาทำให้เป็นมาตรฐาน ตามที่ได้มีการสัญญาเอาไว้ก่อนหน้านี้เลย หรือจะต้องรอตั้งแต่หัวดำยันหัวงอกนะคะ ก็มีการ งอนกันเล็กน้อยค่ะ ตนเองก็ภาวนาค่ะว่าก่อนที่จะตายเนี่ยขอให้ได้เห็นถนน ใหม่สักครั้งนะคะ เพื่อที่เป็นบุญตาค่ะ ก็ฝากไปยังอบจโคราชด้วย ให้มาช่วยเร่งดำเนินการให้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเลือกตั้งชาวบ้านเขาก็เลือกมาเพื่อที่จะให้เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ทำงานเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านแล้วก็ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณนี้ค่ะ